เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้ฮะคุณกำลังรับชม PlamAangch Channel นะจ๊ะวันนี้ฮะเราอยู่ในเกม Pocket Bees กันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้ผมจะมาเขาเรียกว่า ฆ่า Crab Spider นะฮะ Crab Spider นะมันก็คือแมงมุมปูเหรอ ปูแมงมุมแมงมุมปู Crab Spider เพราะว่าตอนนี้เราเตรียมทหารไว้แล้ว ซึ่งเขา recommend มาว่า เอ้ยไม่ใช่ เขา complain มาบอกว่าทหารที่จะฆ่า Spider Crab ได้เนี่ยต้อง 5 ตัวขึ้นไป ตอนนี้ผมเตรียมไว้ถึง 10 ตัวเลยนะ ซึ่งมันพออยู่แล้วนะฮะมาเดี๋ยวเราไปฆ่ามันเลยดีกว่านะครับ นี่ เขาบอกว่า Guard Bee นะครับ will now follow you every here there will automatical attack nerdy เหรอ inimize เหรอ inimize and เออนั่นแหละ ไป เราไปฆ่ามันแล้วก็อะไรเนี่ย on your defense ผมอ่านตรงนี้ไม่ออกนะ you will have limited time to อะไรวะ mummify เหรอ is by spitting teasing on it แล้วก็spider เดี๋ยวเราลองฆ่าดูเลยแล้วกันนะ จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนี่ วิธีการฆ่าก็กดให้มัน follow เรามาครับนี่ นี่เห็นไหม ผึ้งก็จะตามเรามาคล้ายๆเกมมดนั่นแหละนะฮะ เดี๋ยวเขาบอกว่าถ้าเราเข้าไปใกล้ๆแล้วมันจะโจมตีเองนะ เดี๋ยวเราลองดูนะ นี่อ๋อมันก็จะโจมตีเองเลยครับผม โดยที่เราไม่ต้อง ทำอะไรมันเลยนะ นี่ มันก็จะโจมตีไปแล้วเราก็สร้าง ถ้ามดไป ผึ้งเราตายแล้วก็สร้างนี่ฮะ Spider Crab เหรอ โดนเดโดนเดไอ้ Crab Spider เหรอโดนลุมครับ โดนลุมฮะ ฆ่ามันฮะ เราตีได้ไหมเนี่ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยมันไม่ตายครับ เฮ้ยเลือดมันเพิ่มเองอ่ะ ผมต้องเรียกลูกน้องมาอีกฮะ เรียกลูกน้องมาเพิ่มฮะอุ้ย มันโหดกว่าที่ผมคิดครับ เออตายแล้วยังไงฮะ มันตายแล้วยังไงอ่ะ มันยังไม่ตายนะเนี่ยมัน stun เฉยๆ มัน stun แล้วยังไงอะ เฮ้ยเดี๋ยว มัน stun แล้วเกิดอะไรขึ้น นี่คือเวลาที่มัน stun โอ้ผมก็เมื่อกี้ผมก็แปลไม่ค่อยออกด้วยดิ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ดันมันไปเหรอ ผมจะลองดันมันไปดูนะ ดันมันไปใส่เรซิน ใช่ไหม ลองดูลองดูลองดู ไม่รู้ถูกหรือเปล่า เก็บเรซิน เฮ้ย อ๋อ นี่ไง นี่ขีดตรงนี้มันเลื่อน อ๋อ เราไม่ต้องดันครับผม เราเอาเรซินมายิงใส่มัน โอ้ย เออว่ะเนี่ยครับ ถ้าเราฆ่าได้แล้วเมื่อกี้เนี่ย เรา ไม่ต้องดันมาเหมือนผมนะ ผมไม่รู้ไง ผมอ่านเรซินอะไรสักอย่างเกี่ยวกับไอ้ตัวนี้แหละ ผมก็เลยคิดว่าดันมันมาใส่ แต่ที่ยังไม่ใช่ เราเอามาพ่นใส่มันเลยตอนที่มันตายนะ ตอนที่มัน stun อยู่นะ เราเอามาพ่นใส่ปุ๊บพอมันก็จะเป็นการตายแบบสมบูรณ์แบบนี้ เราก็จะได้มันมาครับผม เป็นระดับ common ฮะ Crab Spider นะฮะ กดโอเคไป นี่ Joy you can manage the อ้าวแม่งอ่านยังไม่จบเลย Crafting open the craft menu and tap the pheromone เหรอ pheromone switch drag sap to the crafting slot and please craft เขาให้เรา craft อะไรวะ pheromone craft pheromone เหรอไหนลองดู ลอง craft ดูฮะ เดี๋ยวเราสร้างผึ้งเราก่อน ให้เรา craft pheromone อ๋อ นี่ไอ้นี่คือฟีโรโมนผมลอง craft เล่นๆแล้วนะ อ๋อ นี่มัน craft แบบนี้ครับ ง่ายๆ นี่ craft ไป หมับเห็นไหม นี่เสร็จแล้ว you can use the crafted pheromone to attract a new อ๋อ ใช้ฟีโรโมนในการเรียก แมลงตัวใหม่นะครับ or to power up the one you already have เหรอ You can also craft มันน่าจะให้ craft อะไรอะ and seed to the grove new nature by tapping the flower with intent แล้วมันให้เรา craft ดอกไม้มาปลูกเหรอ new flower มันให้เราปลูกดอกไม้เหรอ and seed อันนี้ไง For your first battle will you need a red to will you also need build the properly chamber to the also the battle reward เราจะได้เมล็ดตัวนี้จากการ battle เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเราต้องลองใช้อันนี้ดูก่อนนะยุดมีแมลงตัวใหม่ เอ้ยไม่ใช่ มีสิ่งมีชีวิตตัวใหม่ เออ ก็แมลงกันแหละเอ้ย โผล่ออกมาแล้วฮะ นี่ มันคือตัวอะไร โอ้ย นกเหรอ เราสู้กับนก <laughs> สู้กับนกเหรอ Hummingbird นี่ฮิตเค <laughs> สู้กับนกครับผม โอ้โห อย่างเฟี้ยวอ่ะ สู้กับนกก็มา ฆ่ามัน Hummingbird เอ้ยแต่ว่าเหมือนมัน ไม่โหดเท่า Crab Spider เลยนะ เฮ้ยตายตายตายเรียบร้อยฮะเรารีบ กลับไปเอา เรซินมาพ่นใส่ครับผม ไป จืดไปหนึ่งทีน่าจะสองทีแล้วแหละเนาะสองทีน่าจะเรียบร้อย ไปครับดอกที่สองฮะ ไหมฮะไหมฮะ จืดไปอีกหนึ่งทีเรียบร้อยอ๋อตัวนี้เกาะมันน้อยครับแต่ว่าเหมือนโจมตีกับพลังชีวิตเฮ้ยเกาะน้อยแล้วพลังโจมตีกับชีวิตเยอะกว่าแล้วมันไม่ค่อยสมดุลยังไงไม่รู้ว่ะ เออว่ะ สรุปมันจะเป็นแท้งหรือเป็นตัวโจมตี ไม่รู้ครับกดไปก่อนโอเค อะไรเนี่ยภารกิจไดรี่สำเร็จ Defense 5แบบ Power up อ๋อ Power up อ๋อครบ10แล้วมันจะ level up อ๋อเราเอาไว้ก่อนฮะ แล้วคราวนี้ เดี๋ยวนะผมขอดู quest ตรงนี้ก่อน นี่ แล้วก็ปลูกต้น นี่ปลูกสองดอกไม้ ผมหาวิธีปลูกอยู่มัน craft ยังไงวะ ผมหาวิธี craft อยู่นะผม craft ไม่เป็นวะ มันก็คงต้องมีวิธีแหละนี่เขาบอกอยู่แต่ผม for you first battle first battle เหรอลอง battle ดูไหม มาลองดูครับ battle นะ first battle เรา battle กับใครได้เนี่ย เรามี14เหรียญ battle เรา battle กับใครได้ ตอนนี้เรา rank bronze อยู่ อ่ะ battle ลองดูครับ เฮ้ย builder อ๋อต้องสร้าง store ก่อน store ที่มีชื่อว่า Propolis เหรอ Propolis คืออะไร Propolis คืออะไร อ๋อนี่ไง Propolis ใช้10เฮ้ยแล้วอันนี้จะไปเอามาจากไหน อ๋อต้องสร้างอันนี้ก่อนครับผมโอเคเราสร้างอันนี้ อ๋อสร้างอันนี้ก่อนแล้วไปเก็บอันนี้มาแล้วถึงจะสร้างอันนี้ได้อ๋อ โอเค โอเคเดี๋ยวเราเอาไว้สร้างกันทีหลังวันนี้เดี๋ยวเราฆ่าแมลงอีกสักหนึ่งตัวแล้วกันนะ มา เราจัดการแมลงอีกสักหนึ่งตัวครับ มาฮะ ว่าเราจะได้ตัวอะไร กี้จะเป็น hummingbird นะจะมี hummingbird มีอีกหรือเปล่า hummingbird อีกแล้วอ่ะ แล้วถ้ามีหลายๆตัวนี่ผสมให้เป็น2ดาวแบบนี้ได้ไหม อุ้ยอุ้ยมันตีเรา เอ้ยบ้าเอ้ยมันตีเราฮะ เฮ้ยแต่ระหว่างนี้ลูกน้องเราก็จัดการมันอยู่นะ เออว่ะ เฮ้ยเราได้ hummingbird อีกตัวหนึ่ง โอ้ยโอ้ยอย่าเข้าไปใกล้นะฮะระวังไว้ด้วยนะฮะเพราะว่ามันสามารถตีเราได้ด้วยนะ ฆ่ามัน อย่าเข้าไปใกล้นะ นี่ให้ลูกน้องเราเข้าใกล้พอ เราจะได้ไม่เสียเลือด เรียบร้อย hummingbird ตายสิ เรียบร้อยฮะเรากลับไป เอาเรซินมาพ่นใส่ครับผม เก็บฮะเก็บเก็บฮะเก็บ ไปฮะ ไหน จืดหนึ่งดอกครับผมอีกดอกนึงฮะ hummingbird มันมีตัวอื่นอีกไหมมีผมเห็นในกลุ่มอยู่ในกลุ่มเขาเห็นเขาคุยกันอยู่ฮะ มันจะมีตัวอื่นอีกนะฮะ ไปฮะ ปื๊ดเรียบร้อยอุ้ย ตัวนี้ อ๋อแต่ละตัวมัน ค่า stat ไม่เหมือนกันครับตัวนี้ยังโหดนะโอ้โหดูดิ โหดมากตัวนี้ถึงว่าอ๋อ stat แต่ละตัวจะไม่เหมือนกันอย่างนี้เหรอเฮ้ยสุดยอดเลย โอเค อ่ะก็วันนี้เราเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเราจะพยายาม สร้างเดี๋ยวผมจะขอฟาร์มก่อนขอเวลาฟาร์มแล้วจะไป battle กันนะก่อนที่เราจะ battle ได้มันจะต้องมีไอ้ตัวนี้ก่อนซึ่งเราจะต้องสร้าง ตัวนี้ก่อนครับเราจะต้องสร้างตัวนี้ก่อน แล้วเรา ถึงจะเข้า battle ได้นะ ใช่ไหมถูกต้องเราจะต้องสร้างตัวนี้ก่อนครับผม ตัวนี้แล้วเราก็ไปฟาร์มอันนี้มา10อันแล้วก็มาสร้างอันนี้ถึงจะสร้าง battle ได้ครับผมโอ้โหมันหลายขั้นตอนซะเหลือเกินนะ หรือว่าตัวนี้มีวิธีที่จะเอามา เฮ้ยตอนนี้มัน max 50เฮ้ยไม่ได้ตอนนี้มัน0อยู่ โอเคโอเค เอาไว้ EP หน้าแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามรับชมวิดีโอใหม่ๆ channel นี้ลาไปก่อนนะจะได้เจอกันใหม่บ๊ายบาย